อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ชื่อเกมอะไรวะ ชื่อภาค แต่มันเป็นเกมไฟของ Final Series Final Fantasy นะครับ ชื่อภาคน่าจะชื่อ เอ่อ จำชื่อภาคไม่ได้วะ <laughs> อ่ะ มันอยู่ในโหมดของเกม Final นั่นแหละครับ วันนี้ก็จะมาสุ่ม กาชาให้ดูเนาะ อืม เอิมเอิมไปเล่นให้ดูก่อนแล้วกันเผื่อ เผื่อจะมีใครสนใจไปเล่นเนาะ มันก็เป็นแนว turn-based นะครับ เอ่อสำหรับ rate การ drop ของเกมนี้ก็ไม่จัดว่าเกลือนะ ก็ ถือว่าไม่เกลือเลยสำหรับผมเนาะ ผมได้ เอส อาร์ มารัวๆเลย เกมนี้ก็เป็นเกม เพิ่งเปิดนะครับ เปิดได้ไม่นาน ใครที่มาเล่นก็น่า เล่นทันอยู่แล้วแหละ เกมแนวเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นแนวล็อก อะไรแบบนี้ เป็นแนว turn-based อะแต่มันเป็น ล็อกวาง มี auto มีทุกอย่างนะครับ มี auto มีเร่งความเร็วเนาะ นี่ผมก็ปล่อย auto ไปเลยแล้วกัน มันมีให้เลือก skill ด้วยนะตาม มันมี skill แล้วก็ตีธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปบอกอีกทีแล้วกัน นะครับ ก็เป็นมันเดินเป็นล็อกสี่เหลี่ยมเนาะ auto ไปก็ไม่ต้องทำอะไรละ แต่ auto บางทีก็ดีนะบาง แต่เดินเองดีกว่าครับเนาะ บางทีมันก็จะไปลุมตีฝั่งเดียวเลย มันมันแบ่ง creep เป็นสองฝั่ง บางทีมันก็อาจจะโจมตีฝั่งเดียวเนาะ อาจไปลุมตัวเดียวกันอะ บังคับเองดีดีสุดละ rate drop ยู อาร์ สำหรับผมนะ อืม เกมนี้ก็โอเค ผมก็ได้ ยู อาร์ มาเยอะเลย มันมีที่สุ่มมันมีสุ่มการ์ด สุ่มการ์ดใส่ตัวละคร แล้วก็มีสุ่มตัวละครเนาะสำหรับเกมนี้ ไม่ตายสักทีวะ เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มแล้วกัน อุ๊ เอาวะโดดลงมาวะ นี่เจอท่าฟัน skill อะไรไม่รู้ นี่ตายครับ แนวการเล่นก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับเกมนี้ เอ้ย เสียง เปิดคลิปไปด้วย <laughs> ไม่รู้เสียงเข้าไม่เข้านะครับ นะครับ ก็เป็นแบบเนี้ย เป็นเกม ทั่วไปอะ พิมพ์นิยม นะครับ ระบบเกมก็เมนูก็จะอยู่แถวข้างๆนะครับ นี่เมนูตรงที่ผมคลิก เมนูตัวละคร อันนี้ก็ทีม นะครับ ยู อาร์ ผมก็มีสี่ตัวเนาะ จัดว่าไม่เกลือนะ ถ้าสมมุติใครจะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ใครจะเล่นเนาะ ใครที่จะเล่นใหม่แนะนำให้รี ไอ ดี หาตัวที่เราชอบเนาะ มันรี ไอ ดี ได้นะครับ สำหรับเกมนี้ เป็นเกมแนวญี่ปุ่นมันจะรี ไอ ดี ได้แหละ รีหาตัวที่เรา ชอบตัวที่เราอยากเล่นนะ ถ้าถามผมมันก็หดทุกตัวแหละ เออ จะสุ่มกล่องไหนให้ สุ่มกล่องไหนดีวะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะ การ์ดใส่ตัวละคร เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน สุ่มกล่องนี้แล้วกัน ชึบ ไป เพชรมันก็จะมีเพชรเติมแล้วก็เพชรไม่เติมเนาะ มันแยกกันนะ บาง บางตู้ก็สุ่มไม่ได้ โอ้โห เกลือ รอดู รอดู โอ้โห เกลือครับ เกลือจัดจัด อ่ะ ขอข้ามเลยแล้วกัน มันเกลือ นึกว่าจะ ยู อาร์ จะออกกลาง stream อ่า ไม่ใช่ดิ ยู อาร์ หรือมัน เอส เอส อาร์ อืม เอ่อ เอาตู้เดิมต่อแล้วกัน ย้ำย้ำ ไป ต้อง ต้องให้หนังสือมันเป็นสี โอ้ สี ไม่ใช่สีทอง ผมละเซ็ง ดูไปเลยแล้วกัน นะครับ มันมีทั้งการ์ด มีทั้งตัวละครโผล่มาเนาะ เนี่ย ถ้าไหนได้ซ้ำก็จะเป็นในเนี่ย มีแต่ตัวเก่าอะ เซ็ง โอ้โห นึกว่า ยู อาร์ จะออก นะครับ มันก็จะได้ มันจะกลายเป็นชิ้นส่วนให้เราเอาไปอัพเนาะ โอเค เพชรผมหมดละ กดได้สองที ดองมาตั้งนาน เดี๋ยวไปดูหน้าตัวละครกัน ครับตัวละครที่มี ก็แบ่งเป็นสายมีมีหลายธาตุมากเลยนะสำหรับเกมนี้ หลายธาตุมาก ตัวอ่ะเข้าไปดูที่ตัวละครกันเลย มันต้องไปดูหน้านี้เนี่ยว่ะมันก็มีการอัปเกรด awake skill อัพ skill นะ อันนี้มาแบบรีบๆหน่อยนี่ครับมันก็จะมีการ์ด summon เหมือน ulti เรียกมอนมาจัดการอะไรแบบนี้เป็นเหมือน ulti อะไรแนวๆนี้ครับ เป็นเหมือน ulti อ่ะเออ ก็มีการ์ด ที่เรียก monster มาแล้วก็ แล้วก็แล้วก็มันก็มี การ์ดที่ใส่กับตัวละครบวก status นะครับ ก็มีหลายอย่างผมก็ใส่มั่วๆมาเล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> ก็นี่ครับมีแบบนี้แหละ วางตัวละครได้ห้าตัวแล้วก็เลือกตัวเพื่อนมาอีกหนึ่งตัว ก็เป็นหก กิจกรรมมันก็แจกเยอะนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้ มาแบบสั้นๆ เพราะว่ามาสุ่มเพชรเฉยๆ มาแบบสั้นๆ <laughs> วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่อยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ เกมใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน เนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ